ถ้าเราจะเจริญสติแบบเคลื่อนไหว ในรูปแบบของหลวงพ่อเทียนเนี่ยจะต้องมีความรู้พื้นฐานอะไรบ้างไหมครับ
ความรู้พื้นฐานของการที่จะฝึกเจริญสติเนี่ย
ครับ
ต้องรู้จักก่อนว่าตัวรู้คืออะไร
อ๋องั้นพระอาจารย์ช่วยอธิบายนิดนึงครับตรงนี้ตัวรู้คือ
ถ้าคุณมาแต่รู้แต่ตัวยกมือรู้แต่ตัวเดินจงกรมแต่คุณไม่รู้จักตัวรู้
ครับ
คุณก็จะแต่ยกมือกับเดินจงกรมเขาเรียกว่า ตัวรู้จริงๆไม่ใช่ตัวยกมือไม่ใช่ตัวเดินจงกรม
ครับ
แต่ตัวเดินจงกรมกับตัวยกมือเป็นตัวที่สนับสนุนให้เกิดตัวรู้
ครับ
งั้นคุณต้องจักตัวรู้คืออะไร รู้ก็คือรู้นั่นแหละ ไม่ใช่คืออะไร วิธีสังเกตง่ายๆสังเกตง่ายๆให้รู้จักตัวรู้เนี่ย ปกติเราเคยกระพริบตาอยู่บ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆแต่ไม่เคยรู้ใช่ไหม แต่วันดีคืนดีเราตั้งใจว่าเนี่ยพอกระพริบตาแล้วรู้ปั๊บ ตัวกระพริบตาไม่ใช่ตัวรู้แต่ตัวรู้กระพริบตานั่นเป็นตัวรู้ตัวเคลื่อนไหวไม่ใช่ตัวรู้แต่มารู้เคลื่อนไหวนั่นเป็นตัวรู้ แยกให้ชัดระหว่างเคลื่อนไหวเราเคยเคลื่อนไหวมาตลอดเดินจงกรมมาตลอดแต่ ถามว่าทำไมตัวรู้ในใจเราจึงไม่รู้เรื่องเพราะมันอยู่คนละส่วนกัน นั้นต้องรู้จักพื้นฐานว่าตัวรู้คือ สิ่งที่กำลังรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าในขณะนั้นๆนั่นแหละตัวรู้
ในเรื่องการปฏิบัติเนี่ย ตัวรู้เนี่ยบางทีเรานั่งยกมือสร้างจังหวะไปทำ14จังหวะ มันเป็นบางทีเนี่ยเราจะไปเพ่งอยู่แต่รู้สึกอยู่แต่กับมือ นะรู้สึกแต่กับมือไปจ้องไปเพ่งอยู่แต่กับมือแต่เวลาเริ่มแรกนะพื้นฐานเริ่มต้นเนี่ย
ครับ
เราก็จะคิดว่าเคลื่อนไหวนะให้มารู้อยู่ที่มือ
ครับ
เราก็ไปเพ่งอยู่แต่ที่มืออะไรเกิดขึ้น ที่รอบข้างรอบด้านเราจะ มันจะไม่ไปรับรู้ตรงนั้น นะตรงนั้นผมก็ทำมา พอทำไปทำมาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันแน่นมันอึดอัด ก็คือมันเข้าไปเพ่งไปจ้องตรงนั้น แต่คนที่หัดใหม่ๆเนี่ยบางทีอะทำเป็นแล้วนะก็คือมันเป็นเขาเรียกว่า อัตโนมัติเรายกมือนะพอมันเป็นอัตโนมัติเราก็ว่าเรารู้สึกตัว แต่จริงๆแล้ว กายกับใจเนี่ยมันไม่ได้อยู่ด้วยกัน บางทีเนี่ยเรายกมือไปแล้วก็พูดไปเขาก็บอกว่ารู้สึกตัว แต่ถามจริงๆว่ารู้สึกตัวอยู่ตรงไหน บางคนฉันรู้สึกตัวแล้ว ปากก็พูดไปมือก็ยก
อ๋อถ้าอย่างนี้รู้สึกตัวไหมครับ
อย่างเงี้ย ก็ถามดูว่ารู้สึกอยู่ที่ไหนเดี๋ยวรู้สึกอยู่ที่มือหรือว่าความคิดกับคำพูด
อ๋อครับ อ๋องั้นรู้ที่หนึ่งก็ต้องหลงอีกที่หนึ่ง
ใช่
อ๋อครับ
อันนี้ครับคือพื้นฐานถ้าเราไม่รู้ตรงนี้ความรู้สึกตัวจริงก็จะไม่มี
พื้นฐานของการปฏิบัติก็คือไม่ใช่รู้กายรู้ใจเท่านั้น รู้รูปธรรมรู้นามธรรม
ครับ
พอมันรู้รูปธรรมนามธรรมมันจะกว้างขวางเป็นวิปัสสนาญาณ ถ้าพูดวิปัสสนาญาณเป็นภาษาบาลีกันไป พูดถึงว่าทัศนาจรนะ ไปดูบ้านหลวงปู่เทียน ไม่ได้เอาบ้านหลวงปู่เทียนมานี่ด้วย
ครับ
แต่รู้ ไปสิ่งที่ถูกรู้เนี่ย มันไม่ใช่เราทั้งหมดนะ และตัวรู้ก็ไม่ต้องไปหามันด้วย เอาพื้นฐานแค่นี้ก่อน
ในทัศนะจะมาว่า ไม่ต้องมีความรู้พื้นฐานอะไรหรอก มีทุกข์มันบีบมา แล้วก็ไม่มีศรัทธาอยากจะออกจากทุกข์อ่ะ ไอ้ตัวนี้มันพาไปทำเองอ่ะ ใช่ไหม หลวงพ่อเทียนนี่ก็เป็นแบบนั้นอ่ะ มีความทุกข์ แล้วก็หาทางออกจากทุกข์ แล้วก็มีความศรัทธา เมื่อมันมีความศรัทธามันก็มีความเพียรเนาะ มันก็จะทำไปเองแหละ นั้นถามว่าความรู้พื้นฐานเนี่ย ความทุกข์อ่ะ และความศรัทธาเนี่ยแหละเป็นตัวผลักดัน ส่วนในรายละเอียดจะทำยังไงเนี่ยค่อยว่ากันอีกที
อาจารย์กำพลกับหลวงพ่อคำเขียนท่านเคยเรียกว่าเขียนจดหมายหากันเนาะ อาจารย์กำพลเป็นคนพิการก็เขียนมาหา หลวงพ่อคำเขียนว่าผมเป็นคนพิการปฏิบัติธรรมได้หรือเปล่านะ หลวงพ่อคำเขียนท่านบอกว่า ถ้ายังหายใจได้อยู่อ่ะปฏิบัติธรรมได้ <laughs> คือหมายเข้าใจว่าคำถามคนที่ถามมาอาจจะ เราต้องมีพื้นฐานปริยัติศึกษาอะไรมาหรือเปล่าที่จริง ก็อย่างที่ว่าไม่จำเป็นอย่างหลวงพ่อคำเขียนบอกว่าถ้ายังหายใจได้อยู่นะ ปฏิบัติธรรมได้ <laughs> ถ้าพลิกมือรู้สึกตัวให้รู้นะ อย่าเข้าไปอยู่นะท่านก็สอนง่ายๆแบบนี้เนาะ แล้วก็ที่อาจารย์กสิณกับอาจารย์สมใจพูดมาก็ อาจารย์กสิณเน้นตัวรู้ แต่จริงถ้าเรา อันนี้ก็คือเสริมอย่างพระพุทธเจ้าท่านตรัสครั้งแรกท่านสอนเรื่องทางสายกลางนะท่านสอนตัวหลง ทางสุดโต่งหย่อนไปเป็นแบบไหนตึงไปเป็นแบบไหน อันนี้ก็สำคัญนะครับคือถ้าเราไม่รู้จักว่าหย่อนเป็นแบบไหนตึงเป็นแบบไหนเนี่ย ตรงกลางจะหาเจอยากมากที่จริงแล้วมันก็เลยรู้ทั้ง ตรงกลางที่เป็นตัวรู้ แล้วก็รู้ทันเวลามันหย่อนไปหรือว่าเวลามันตึงไป ตอนนี้ทางมีสามทาง เราจะเดินทางไหน อันนี้เป็นสิ่งสำคัญครับ
ตอบจากที่เห็นที่วัดนะครับ ที่อาจารย์บอกว่าต้องรู้ปริยัติหรือเรื่องอะไรอื่นก่อนมาไหม ก็หลายคนไม่รู้เรื่องอะไรมาก่อนเลยนะครับ มาไม่รู้จักหลวงพ่อเทียนมาก่อน ไม่รู้จักวัดปฏิบัติมาก่อน แต่ก็มาบางคนเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยว บางคนขายหมูปิ้งมาปฏิบัติธรรม ก็สามารถมีสติรู้สึกตัวกับการเคลื่อนไหวได้ก็ผ่านง่วงได้ ผ่านความคิดผ่านอารมณ์อะไรที่มันขึ้นมาได้นะก็ ประเมินผลก็เห็นรูปเห็นนามหลายคนก็เจริญก้าวหน้าทางธรรม แล้วก็แม่ชีหลายคนก็ ถึงกับได้เข้ามาเดินทางในเส้นทางธรรมเลย ก็คือเลิกจากอาชีพนั้นคือบางทีก็เลิกอบายมุขที่เคยหลงเคยติดมาได้แบบนี้ ก็มีหลายคนคือเขาไม่รู้ปริยัติมาก่อน ไม่รู้มหาสติปัฏฐานมาก่อน แต่ไม่รู้ปฏิจจสมุปบาทอะไรมาก่อน แต่ว่า ก็ไม่ได้หมายความว่ารู้ไม่ดีนะครับ ถ้ารู้ก็ดีอยู่ แต่ว่าไม่จำเป็นว่าต้องไปรู้เรื่องนี้ก่อนก็ได้ แต่ขอให้เราว่าอย่างที่อาจารย์โน้ตบอกก็คือแค่เรามีกายกับมีใจ แล้วก็มีศรัทธามีวิริยะมีสติ เริ่มก่อตัวรู้สึกตัวได้ มันก็เดินทางของมันได้เอง
อาตมาก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่รู้อะไรเลยโยม <laughs> ตอนที่มาเริ่มทำอ่ะ และอาตมาก็คิดว่าวิธีการหลวงพ่อเทียนเป็นวิธีการที่พิเศษอันหนึ่งก็คือว่าเป็นวิธีการที่เปิดกว้างให้กับผู้ไม่รู้เรื่องทั้งหลายได้ปฏิบัติธรรมได้นะเท่าที่อาตมารู้สึกนะ เพราะว่าหลักการจริงๆแล้วมันก็เหมือนกับที่ครูบาอาจารย์บอกมา คือเราไม่ต้องรู้อะไรเยอะก็ได้ แต่กลับมาทำตัวรู้ทำความตื่นตัวให้ได้ แต่ถ้ารู้เยอะแล้วเราวางเป็นก็ดี ไม่ได้ค้านนะ ไม่ได้ค้านการรู้เรื่อง แต่ให้รู้ว่าเรารู้เท่าที่จำเป็นก็พอแล้ว รู้เกินกว่านั้นก็ยิ่งดี ถ้าเราไม่หลงมันจนเกินไป
ประสบการณ์ของหลวงพ่อเองนะก็ เจอหลวงพ่อคำเขียนตอนอายุ 40 นะ คือถ้าเรามองกลับไปถึงตอนนั้นก็เรียกว่าอวิชชาเนี่ย ครอบคลุมทั้งชีวิตอยู่ต้องเรียกว่า หนาเป็นกำแพง <laughs> คือไม่มีพื้นฐานอะไรมาเลย
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่ได้เจอหลวงพ่อคำเขียนปุ๊บเนี่ย ที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่า เราต้องปฏิบัติเพราะเมื่อก่อนนั้นคำว่าปฏิบัติธรรมที่พูดออกมาจากปากนี่ไม่รู้นะว่าเขาจะต้องทำอะไรกัน
ครับ
แม้กระทั่งการนั่งหลับตาหรือว่าอะไรยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน
ครับผม
นั่นก็คือตรงนี้เนี่ยก็พอ สิ่งที่สำคัญคือ คำสอนที่หลวงพ่อคำเขียนมีให้บุคลิกท่าทางสิ่งที่ท่านออกอาการให้เราเห็นมาทำให้เรามีศรัทธาในการปฏิบัติ
อ๋อครับ
คือตรงนี้คิดว่าเป็นฐานสำคัญของตัวเองอย่างมากคือมีศรัทธา ในพระคุณเจ้ารูปนั้นรูปนี้นั่นก็เรื่องหนึ่งแต่มีศรัทธาในการปฏิบัติมันจะทำให้เราเริ่มทำตามครูบาอาจารย์ท่านนั้น
การได้อยู่ใกล้ชิดกันมีครูบาอาจารย์อันนี้น่าจะเป็นพื้นฐาน เพราะว่าอย่างเราก็ต้องรู้ว่าความทุกข์เนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นแน่ๆนะกับทุกๆคนนะไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับใครก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมความพร้อมเอาไว้ก่อน อย่างบางครั้งเนี่ย เรามียาแก้ปวดอย่างเงี้ยเราก็อาจจะรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นนะแต่พอเรามีอาการปวดหัวมันจะรู้สึกจำเป็น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือการเตรียมความพร้อมเอาไว้ก่อนเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่ดีครับ